สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่รับชมผ่านไลฟ์สดนะคะกับเพอร์โดด้วยค่ะ และในรอบนี้นะคะเป็นรอบที่ 2 ค่ะ ตามสัญญากันนะคะในรอบไลฟ์สดของเราวันนี้ค่ะ กับบูธกิจกรรมต่างๆนะคะจากทางสำนักงานโครงการพัฒนาบัณฑิตศึกษา และวิจัยนะคะด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ กองส่งเสริมและประสานเพื่อประโยชน์ ทางวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะ และเรายังคงอยู่กันนะคะในงานของอวแฟร์นั่นเอง ซึ่งวันนี้ของเรานะคะมีเครือข่ายนะคะร่วมสถาบันนะคะกว่า 26 สถาบันด้วยกันค่ะ รวมไปถึงนะคะศูนย์ความเป็นเลิศทั้งหมดถึง 11 ศูนย์ค่ะ และในรอบนี้นะคะก็มีอีกหนึ่งนะคะศูนย์ความเป็นเลิศของเราค่ะ ที่วันนี้นะคะเขามีโครงการนะคะมีไอเดียดีๆสำหรับการรักสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ ถ้าทุกท่านทางบ้านพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของโครงการวิจัยเจ๋งๆของนักวิจัยไทยกันต่อกันดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้เนี่ยโครงการวิจัยของเขานะคะ มาพร้อมกับไอเดียสุดเจ๋งอะไรนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่ในส่วนของศูนย์ความเป็นเลิศด้านฟิสิกส์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวอีกหนึ่งครั้งค่ะ
สวัสดีครับ ผมรศดรพงศกร กาญจนบุตรครับ
ค่ะ
ก็อยู่กลุ่มสาขาวิชาวัสดุศาสตร์และนวัตกรรมวัสดุคณะวิทยาศาสตร์ม.มหิดลครับ
นี่อาจารย์ขา ศูนย์ความเป็นเลิศด้านฟิสิกส์เนี่ยรับบทบาทหน้าที่ดูแลในเรื่องอะไรคะ
ครับ ศูนย์ความเลิศด้านฟิสิกส์นะครับ จะมีงานวิจัยหลากหลายเกี่ยวกับฟิสิกส์นะครับเป็นผู้ให้ทุนเราในการทำวิจัยเรื่องการลดความร้อนครับผม
ค่ะ นี่แล้ววันนี้อาจารย์มีโครงการที่เกี่ยวกับด้านฟิสิกส์เนี่ยเป็นเรื่องอะไรคะอาจารย์คะวันนี้
เป็นเรื่องการลดความร้อนด้วยการแผ่รังสีครับ เราเคยอยู่รอบกองไฟไหมเอ่ย
ค่ะ
รู้สึกอุ่นไหม
อุ่นค่ะอาจารย์
ที่เราอุ่นนะครับ เพราะว่าความร้อนจากกองไฟเนี่ยถูกแผ่ออกมาเป็นรังสีอินฟราเรดมาสู่ตัวเราเลยรู้สึกอุ่นนะครับ ในการเนี่ยครับเราใช้หลักการเดียวกันเลย
ค่ะ
โดยให้วัสดุครับสามารถปลดปล่อยรังสีอินฟราเรด
ค่ะ
เพื่อจะระบายความร้อนครับ จากวัสดุนั้นไปสู่อวกาศทำให้วัสดุต่างๆครับ เย็นลงครับ ประหยัดพลังงานครับผม
โอ้นี่ก็เราจะมีในส่วนของรังสีที่ช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานนั่นเองนะคะ
ครับ
อาจารย์นี่หนูเห็นถ้าในเรื่องของการประหยัดพลังงานแล้วทีเนี้ยค่ะ วันนี้อาจารย์ก็เลย มีตัวที่เป็นแผ่นฟิล์มเหรอคะอาจารย์เขาเรียกว่าอะไรคะ
แผ่นฟิล์มครับ
อ๋อเป็นแผ่นฟิล์ม
มีฟิล์มแล้วก็มีการเคลือบครับ
อ๋อมีการเคลือบด้วยนะคะในการประหยัดพลังงาน
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้ค่ะในตัวของการแผ่รังสีค่ะอาจารย์คะพอแผ่แล้วมันเย็นขึ้นมันทำให้เราเย็นขึ้นเขาจะช่วยในเรื่องของการล
ค่าแอร์
ดค่าแอร์ลงลดค่าไฟฟ้าลงนั่นเองนะคะ
ครับ
นี่อาจารย์ไหนขออนุญาตดูหน่อยได้ไหม
ครับ
วันนี้ที่อาจารย์
เช่นขอยกตัวอย่าง
นำมา วันนี้มีกี่โอ้โหเหมือนจากในบอร์ดเนี่ยเราจะมีหลายอย่างมากเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำเป็นอันนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ ขอแนะนำตัวกระเบื้องก่อนนะครับ อันนี้คือกระเบื้องนะครับ
ค่ะ
กระเบื้องมุงหลังคาที่เราใช้กันนะครับ อันนี้เนี่ยคือกระเบื้องที่ยังไม่ถูกเคลือบนะครับ สังเกตว่าเมื่อเราเคลือบแล้วครับ ก็จะมีความมันวาวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะมีตัวจุดขนาดเล็กเป็นจุด เป็นการเคลือบทรงหยดน้ำนะครับ ซึ่งทรงหยดน้ำเนี่ยครับ จะช่วยในการระบายความร้อนในการแผ่รังสี ปล่อยรังสีอินฟราเรดออกไปเหมือนเราอยู่รอบกองไฟครับ แต่กองไฟเนี่ยก็เหมือนกับเบื้องเนี่ยเป็นกองไฟ ปล่อยความร้อนออกไปสู่อวกาศ
ค่ะ
ทำให้บ้านเราเย็นลง 1-2 องศา โดยทุก 1 องศาที่บ้านเย็นลงอะครับ จะลดค่าแอร์ไป 10% เพราะนั้นถ้าเกิดลดได้ 2 องศาเนี่ยครับ เดือนนั้นเราประหยัดค่าแอร์ไปเกือบ 20% เลยครับ
โอ้โหอันนี้เยอะเลยนะคะอาจารย์แล้วอย่างนี้ค่ะเหมือนที่ดูเนี่ย
ครับ
และตัวนี้เนี่ยการใช้งานของเขาอะค่ะ เขาจะมีวันหมดอายุไหมคะ
ครับ ตอนนี้เรากำลังทดสอบแบบเร่งอยู่ครับ เราเอาภายใต้ความร้อนสูงแสงสูง เพื่อดูอายุการใช้งานครับ เราคาดว่าควรจะมีอายุอยู่หลัก 5-10 ปีครับ แต่ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นการทดสอบครับ เราอยากให้มันอยู่ได้อย่างน้อย 10 ปีครับ
อ๋ออยู่อยากให้อยู่ได้อย่างน้อย10 ปี
ครับ
อาจารย์คะแล้ววิธีการนะคะขั้นตอนของเขาก็คือจะเป็นสเปรย์
สเปรย์ครับ
แล้วก็ใส่เครื่องพ่นอย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วก็เอามาพ่นได้เลย
ครับ
ก็คือจะเป็นการตอนนี้ก็คือเคลือบแล้วนะคะหลังจากเคลือบนี่คือเคลือบกระเบื้องแล้วนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้อันนี้กระเบื้องที่ยังไม่ได้เคลือบนะคะซึ่งถ้าก่อนเคลือบเนี่ยการใช้หลังคาจะร้อน
ครับ ครับ
แต่พอหลังจากเราเคลือบไปแล้วเนี่ยอาจารย์แจ้งแล้วเมื่อสักครู่ว่ารังสีของเขาเนี่ยแผ่ออกมาเพื่อที่ส่งกลับไป
อวกาศ
อวกาศนั่นเองนะคะทำให้เราเนี่ย
อุณหภูมิได้
ลดอุณหภูมิได้นะคะทำให้ค่าแอร์บ้านเราถูกลงนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
นอกจากเป็นกระเบื้องแล้วเราใช้อย่างอื่นได้อีกไหมคะอาจารย์
ครับเราสามารถเคลือบกระจกนะครับ แล้วเคลือบกระจกใสนะครับ แล้วก็
นี่เรามีเคลือบหลายอย่างนะคะ
ใช่ครับ อันนี้คือเคลือบ Metal Sheet ครับ ตัว Metal Sheet เหมือนที่เราใช้ทำโรงจอดรถดาดฟ้าก็ได้ สังเกตว่าสามารถเคลือบวัสดุก่อสร้างได้หลากหลายครับ เราสามารถเคลือบคอนกรีตเคลือบปูนได้เช่นกันครับ เช่นบ้านที่เป็นอาคารพาณิชย์นะครับ สามารถเคลือบที่เป็นตัวคอนกรีตข้างบนได้ด้วยครับ
ค่ะ อ๋อสามารถทำได้ไม่ได้แค่เฉพาะในนี้ได้เป็นคอนกรีตอื่นๆอีกด้วย
ได้
นอกจากในส่วนของตัวกระเบื้องกระจกแล้วค่ะอาจารย์คิดว่า เราสามารถใช้เคลือบอะไรได้อีกไหมคะอาจารย์หรือว่าจริงๆแล้วตัวน้ำยาเนี่ยสามารถไปเปลี่ยนในส่วนของวัสดุอื่นๆได้อีกใช่ไหมคะ
ครับ เราสามารถเคลือบไม้ได้ด้วยครับ
เคลือบไม้ได้ด้วยเพราะ
หลังคาไม้
อ๋อหลังคา บ้านที่เป็นไม้ก็คือสามารถเคลือบได้ใช่ไหมคะเพื่อเป็นการลดความร้อนนั่นเอง
บ้าน ใช่ใช่ครับ
ระหว่างไม้กับ เป็น ในส่วนของกระเบื้องหลังคาเนี่ยค่ะคุณภาพของเขาประสิทธิภาพเนี่ยมีการแตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างกันครับ กระเบื้องเนี่ยลดได้ประมาณ 1.2 องศา
ค่ะ
แต่ว่าไม้ลดได้2 องศาเลยครับ
ได้เยอะกว่า
ได้เยอะกว่ากระเบื้องครับ
โอ้แสดงว่าจะต้องสร้างบ้านเป็นไม้แล้วนะคะ
ครับก็แล้วแต่ลูกค้าเขาอยากอะไรก็ได้ครับแต่อย่างน้อยลดได้1 องศาแน่ๆมากสุดคือประมาณ2
อ๋อลดได้
องศาครับ
ประมาณโอเคลดได้ประมาณ2 องศาเพราะบางบ้านเนี่ยยังเป็นในส่วนของไม้อยู่อาจารย์แล้วอาจารย์คิดว่าอย่างนี้ค่ะในอนาคตเนี่ยเราจะพัฒนาในเรื่องนี้เนี่ยเป็นไปในทิศทางไหนคะ
ครับทางแลบของเราแล้วทางม มหิดลครับมีการเปิด spin-off ครับ
ค่ะ
ชื่อว่า PassiCool
ค่ะ
PassiCool เนี่ยย่อมาจาก Passive Cooling Technology ซึ่งเราสามารถลดความร้อนได้โดยไม่ใช้พลังงานเลย
ค่ะ
ซึ่งต่อไปเนี้ก็จะไปเป็นสตาร์ทอัพนะครับก็จะสามารถ เราจะขยายกระบวนการผลิตนะครับแล้วก็มีการทดสอบในระดับที่ใหญ่ขึ้นทดสอบบ้านหลายๆหลังและทดสอบเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรอะไรเงี้ยครับ แล้ว เมื่อไหร่สำเร็จ ครับเราก็จะเป็นสินค้าที่สามารถขายได้ทางท้องตลาดครับ
อืม
ลูกค้าหรือว่าคนสนใจสามารถซื้อได้ตาม โฮมโปรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกระเบื้องที่เคลือบแล้วหรือว่าไทยวัสดุอะไรก็ได้ครับเราจะมีแล้วการผลิตกระเบื้องสูตรพิเศษคือกระเบื้องเย็นกว่าปกติครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋ออาจารย์ก็คือเล็งเห็นแล้วก็พัฒนาว่าที่จะสามารถซื้อง่ายในท้องตลาดโดยทั่วไป
ครับ ครับ
อาจารย์คะนอกจากกระเบื้องแล้วค่ะเห็นมี ตัวนี้จะเป็นรูปที่มันเป็นเกี่ยวกับผลไม้อันนี้คือจะเป็นพืชผลทางการเกษตรอาจารย์คะคืออะไรคะนานี้
ครับ คือเราใช้หลักการลดความร้อนด้วยการแผ่รังสีครับทำมาเป็นถุงเย็นครับถุงเนี้ยครับข้อดีก็คือว่าเขาจะมีรูพรุน
ค่ะ
ในขนาดที่เหมาะสมทำให้แมลงเข้าไม่ได้รูคุมอยู่ขนาดเป็นไซส์เป็นไมครอนเลยครับเล็กมาก แมลงเข้าไม่ได้แต่ว่าอากาศและน้ำถ่ายเทได้
ค่ะ
แล้วก็ ตัวถุงนะครับมี คุณสมบัติลดความร้อนด้วยการแผ่รังสีทำให้ถุงเย็นกว่าปกตินะครับทำให้ผลไม้ไม่เน่าเสียนะครับ แล้วอีกอย่างที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัวเกษตรกรนะครับสามารถเห็นการเจริญเติบโตของผลไม้ได้เพราะว่าตัว ผลไม้เนี่ยเขามีความ ขุ่นแต่ว่าไม่ทึบ
ค่ะ
ทำให้เขา ตัวเกษตรกรจะเห็นว่าผลไม้เติบโตดีไหม อะไรยังไงได้
อ๋อ
ดีกว่าถุงในปัจจุบันครับ
อาจารย์ก็คือจริงๆเนี่ยโดยปกติทั่วไปเราพลาสติกทั่วไปที่เราใช้งานเนี่ย
หัวมันนี้
เวลา มาคลุมผลไม้เนี่ยคือจะเป็นอย่างนี้เขาก็จะระเหยแล้วก็มีน้ำออกมาเขาก็จะคายน้ำออกมาทีนี้เนี่ยมันอาจจะพอมันเกิดการชื้นมันอาจจะทำให้เกิดการเน่าเสียได้
ครับ ครับ ครับ
นอกจากเราคลุมแทนที่เราจะไปคลุมแล้วกันแมลงกลายเป็นว่าพืชผลของเราเนี่ยเน่าเสียทีนี้เราก็เลยมีถุงแบบนี้ขึ้นมา
ครับ ครับ
เพื่อที่ว่าเป็นถุงสำหรับการที่พอเราครอบแล้วตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของการลดความร้อนได้ด้วย
ครับ
แล้วก็แถมยังเป็นถุงแบบใสเพื่อที่ให้เกษตรกรเนี่ยสามารถมองเห็นผลผลิตนะคะภายในถุงได้
ได้ครับ
แล้วก็เป็นการลดนะคะการเกิดในส่วนของผลไม้นะคะที่ ลดการเกิดของเสียจากผลไม้นั่นเองเนี่ยเกิดการเน่าเสียก็เลยเป็นถุงแบบนี้ขึ้นมานั่นเองนะคะสำหรับเกษตรกร
ครับ ครับ ครับ
เอาล่ะแล้วก็อาจารย์คะยังมีอีกหนึ่งอย่างยังไม่หมดโอ้วันนี้ที่นี่เกี่ยวกับเรื่องของการแผ่การรังสีนั่นเองอันนี้จะเป็น
โรงเรือนครับเป็น
โรงเรือน
วัสดุห่อโรงเรือน ก็คือเป็นวัสดุที่เอาไว้ห่อโรงเรือนเนี่ยครับ เพื่อจะสามารถ ปลูกพืชครับ ถามว่าอันนี้ทำยังไงเราทำสองวิธีครับหนึ่ง
ค่ะ
เราเลือกวัสดุที่สามารถสะท้อนความร้อนในช่วงที่พืชไม่ต้องการเช่นช่วง UV
ค่ะ
ช่วงอินฟราเรด
ค่ะ
เพราะนั้นพืชจะได้แสงที่พืชต้องการใช้จริงๆนะครับส่วนที่สองคือเราใช้วัสดุที่สามารถระบายความร้อนด้วยการแผ่รังสีได้
ค่ะ
ทำให้โรงเรือนเนี่ยเย็นกว่าปกติ เราไม่ต้องไปเปิดแอร์ในโรงเรือนทำให้โรงเรือนนะครับเป็นโรงเรือนที่ประหยัดพลังงานครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นครับ
อ๋อเราสามารถ อาจารย์เมื่อกี้หนูเห็นอาจารย์แจ้งว่ามันมีในส่วนของถุงโรงเรือนนะคะที่มีหลายสี เพื่อ อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะอาจารย์อันนี้คือเราแยกจำแนกเพื่ออะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ เพื่อการสะท้อนแสงในช่วงต่างๆครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นถุงต้นแบบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดถุงที่เราใช้จริงๆสำหรับโรงเรือนนะครับ เขาจะไม่มีสีเข้มขนาดนี้นะครับอันนี้เป็นเพียง อันนี้เป็นการใส่สารที่เยอะเยอะเกินปกตินะครับ
ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงอะครับเราจะใส่สารต่างๆไปเพียงเล็กน้อย
ค่ะ
เพื่อให้เขาสะท้อนรังสีครับแต่ว่าให้แสงขาวยังสามารถผ่านถุงเหล่านี้มาได้สามารถผ่านเหล่านี้มาได้จึงเป็น โรงเรือนที่เย็นและกันแสงช่วงที่เราไม่ต้องการได้ครับเช่นภาพนี้ครับจะเห็นว่า
ค่ะ
เรามีการเลี้ยงพืชจำลองขึ้นมาแล้วก็ตัวนี้ครับมีตัว โรงเรือนตัววัสดุโรง
ค่ะ
ที่เหมาะสมครับแล้วก็สามารถลดอุณหภูมิได้ครับ
อ๋อนี่เราก็คือจะเป็นในส่วนของตัวโรงเรือนที่เรียกได้ว่า
ครับ
กันความร้อนก็คือเอารังสีแผ่กลับขึ้นไปนอกโล่กนะคะแล้วก็นอกจากจะแผ่กลับไปแล้วก็ยังมีแสงขาวที่ช่วยในเรื่องการเจริญเติบโตของทางพืช
ใช ครับ
ก็คือเป็นอีกหนึ่งผลงานที่จะเป็นโรงเรือนระบายความร้อนด้วยการแผ่รังสีนั่นเองนะคะอันนี้เป็นการต่อยอดสำหรับเกษตรกรหรือว่าใครที่แบบมีการเพาะปลูกเป็นโรงเรือนนะคะก็คือสามารถใช้อันนี้ได้เลยนั่นเองนะคะ
ครับ ใช่ครับ
อาจารย์ขาสมมุติว่าถ้าสมมติผู้ชมทางบ้านหรือเกษตรกรค่ะหรือว่าจะเป็นในส่วนของนักลงทุนต่างๆที่สนใจค่ะในส่วนของการวิจัยของอาจารย์เนี่ยค่ะสามารถติดต่ออาจารย์ที่ได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับติดต่อได้สองที่นะครับหนึ่งติดต่อที่ศูนย์ความเป็นเลิศด้านฟิสิกส์ได้เลยครับสองสามารถติดต่อได้ที่ผมนะครับที่กลุ่มสาขาวิชาวัสดุศาสตร์และนวัตกรรมวัสดุคณะวิทยาศาสตร์ม.มหิดลครับ
นี่ยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆด้วยนะคะที่มาให้ความรู้กับเรานะคะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
วันนี้นะคะเราบอกเลยค่ะ ในรอบไลฟ์พิเศษของเราในรอบนี้นะคะ เราเต็มอิ่มนะคะไปด้วยในเรื่องของโครงการวิจัยเจ๋งๆต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านฟิสิกส์ด้านคณิตศาสตร์นะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของด้านสิ่งแวดล้อมอนามัยก็ดีค่ะ วันนี้นะคะนอกจากที่เราจะเป็นโครงการนะคะที่ช่วยในเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อม การลดภาวะโลกร้อนแล้วนะคะ เป็นการต่อยอดพัฒนาของธุรกิจของหลากหลายนะคะท่านได้อีกด้วยนั่นเองท่านไหนที่สนใจอย่าลืมนะคะ สามารถนะคะแชทนะคะมาทางเพจ Facebook ของทางเพอร์โดได้เลยค่ะ หรือใครนะคะอยู่ในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลนะคะพื้นที่ใกล้เคียง พรุ่งนี้วันเสาร์นะคะ วันอาทิตย์ของเราเนี่ยก็คือสามารถมางานกับเราได้อีกนะคะ เพราะงานของเราเนี่ยจัดอยู่ที่นะคะศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเองนะคะ สามารถนะคะเดินเข้ามาหาพวกเรากันได้เลยนะคะกับบูธสำนักงานโครงการของเรานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะกับสำนักงานโครงการพัฒนาบัณฑิตศึกษา และวิจัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกองส่งเสริมและประสานเพื่อประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม จากสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะ ซึ่งเรามีเครือข่ายนะคะมหาวิทยาลัยกว่า 26 สถาบัน และมีศูนย์ความเป็นเลิศทั้งหมดนะ 11 สาขาด้วยกันค่ะ คุณสามารถมาหาความรู้มาต่อยอดนะคะหรือว่ามาขอคำปรึกษาเนี่ยภายในบูธกิจกรรมกับเราได้เลยค่ะ หรือใครที่อยู่ไกลไม่เป็นไรนะคะ ยังไงติดตามข่าวสารนะคะผ่านทางช่องทางเพจ Facebook p e r d o ได้เลยนะคะ อีก 2 วันกับเราเสาร์อาทิตย์นี้เราก็ยังคงเจอกันอย่างแน่นอนในไลฟ์สดจากทางเพจ p e r d o นั่นเองค่ะ และเรากิจกรรมพิเศษในรอบนี้นะคะหมดหน้าที่ของอ้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะกับทางเพจ p e r d o ค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ